ครับ มาตรการที่เหมาะสมกับลูกเรือก็คือการปรับปริมาณลูกเรือ วางแผนนะครับไม่ได้ตัดจ้างงานนะครับวางแผนให้เหมาะสมกับปริมาณของผู้โดยสารนะครับโดยไม่ลดขีดที่ต่างประเทศนะครับ ทางด้านผู้บริหารฝ่ายบริหารของเรือก็ยอมรับเอาวิธีการปฏิบัตินี้ไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าที่ลอนดอนนะครับไม่ได้ตัดไม่ได้ลดนะครับเก้าหนึ่งศูนย์ก็ยังเป็นหนึ่งขีดเก้าหนึ่งหกเป็น นั่นนะครับ อะไรนะครับ
ไม่พวกเรายังไม่ได้คืนเลยค่ะ เรามาพูดถึงขีดของเราที่ถูกตัดไปเมื่อสองปีที่แล้ว ปัจจุบันเรายังไม่ได้ขีดเหล่านั้นคืนเลยค่ะท่าน
ครับ เข้าใจครับเข้าใจครับ อ่าครับแล้วตอนนี้
โมแมนเก้าห้าศูนย์
เข้าใจครับ
อารันดา เก้าหกศูนย์
เข้าใจ
เมลเบิร์น บริสเบน ซิดนีย์
ครับ
พวกเราที่วิ่งกันอยู่อย่างเงี้ยมาหมดไปสามปีเต็มๆแล้วค่ะท่าน
โอ้ผมอยากจะให้ขีดสองขีดสามขีดมากก็มากได้ครับแต่ว่ามันจะไม่เหลือบริษัทให้อยู่ครับไม่มีงานให้ทำนะครับนั่นคือที่เกรงนะครับ แต่ว่าทางนักบินนะครับบอกว่าวิธีการมาตรการการลดค่าใช้จ่ายนะครับวิธีการของนักบินที่เหมาะสมคือการลดขีดนะครับเห็นว่านักบินเนี่ยเขาไม่มีขีดนะครับในต่างประเทศ ที่ว่าเนี่ยครับเก้าหนึ่งศูนย์ก็ดีนะครับ เก้าสองสี่ก็ดีนักบินไม่มีขีดนะครับ นักบินเลือกมาตรการการลดขีดที่ต่างประเทศนะครับส่วนเคบินคิดว่าเนื่องจากว่าเมื่อก่อนหน้านี้นักลูกเรือขาดมากนะครับพอเก้าสิบคนเข้ามาทำงานปริมาณลูกเรือเริ่มเพิ่มขึ้นมานะครับ ทีจี หนึ่งร้อยหกสิบแปดคน ก็กำลังจะเข้ามาทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจัดปริมาณงานให้เหมาะสมกับลูกเรือที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ฉะนั้น อยากให้ครับขีดทุกคนครับแต่ว่ามันทำไม่ได้ครับกลัวว่าให้แล้วบริษัทจะไม่อยู่ครับไม่เหลืองานให้ทำครับ
ขออนุญาตนะครับขอเชิญพี่ถุงพี่ถุง เอ่อ ขอระบายความรู้สึกนะครับให้พี่ออสกับพี่อลงกฎได้ฟังนะครับในฐานะที่เป็นลูกเรือคนหนึ่ง เอ่อตอนนี้สถานการณ์เราทราบว่าบริษัทต้องการจะ save ค่าใช้จ่ายนะครับบอกว่าเรามี ค่าใช้จ่ายต้องลด นะครับแต่การเพิ่มเงินให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ แต่มาตัดทุกอย่างกับเราด้วยมาทำ flexible crew หรือมาตัดขีดนะครับ มันเหมือนกับอะไรเหมือนกับเราอยู่บ้านหลังนึงเนี่ยนะครับ ดีโอพ่อแม่เรานะมีอยู่วันหนึ่งมีลูกอ่าเขาก็มีลูกกันสองคนนะลูกคนโตบอกว่า พ่อกับแม่ครับ บ้านอีกบ้านหนึ่งเนี่ยเขาจ่ายค่า เงินให้ไปโรงเรียนเนี่ยเยอะกว่าที่บ้านนี้ พ่อแม่บอกเอาเหรอเอางี้สิเดี๋ยวเพิ่มตังค์ให้พี่คนโตแล้วกันแต่มาตัดเงินจากน้องคนเล็กอ่ะ มันหมายความว่าไงอะครับ มันหมายความว่าไงอะ ถูกไหมตัดเงินให้น้องแต่ไปเพิ่มให้พี่คือจะเราไม่เอ่ยถึงแผนกไหนนะ จะเพิ่มตังค์จะอะไรก็แล้วแต่มันเป็นวิธีการแต่ว่าไม่ใช่มาลดแล้วลิดรอนสิทธิ์ลูกเรือจนถึงวันนี้เนี่ยมันทนไม่ไหวแล้วมันทนไม่ได้แล้วไม่ใช่ตัดเงินน้องแล้วมาเพิ่มเงินให้พี่ไม่มีพ่อแม่ที่ไหนก็ฟังครับขอบคุณครับ
อ่ะใกล้ใกล้ถึงบทสุดท้ายกันแล้ว นะครับ จะสังเกตเห็นอย่างนะครับว่าบริษัทการบินไทยของเราเนี่ยทุกอย่างไม่ได้มาง่ายๆทุกอย่างต้องเกิดจากการรวมพลังของพนักงานทุกคนใช่ไหมครับ สิ่งที่ท่านเรียกร้องนะวันนี้ถ้าท่านไม่มากันขนาดนี้อย่างวันนี้นะครับไม่มีทางได้เป็นทาง ครับ ผมตอบได้เลยครับว่าเพราะฉะนั้นนับจากวันนี้ไปนะครับ สิทธิ์ของเรา เราต้องปกป้องสิทธิ์ของเรา บางทีนะครับอย่าไปรอใคร อย่าไปรอเดี๋ยวคนนู้นช่วยเราคนนี้ช่วยเราคนนี้ช่วยเราหมดยุคนะครับ ถ้าถึงเวลาเราตัวเรานั้นถูกริดรอนสิทธิ์ ถูกกระทบถูกอะไรพวกเรานั้นต้องรวมตัวกันเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเราใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่าในท่านนั้น ต้องถูกทำให้เกิดความไม่สบายใจเกิดความลำบากในการทำงานบริการลูกค้าที่ทำให้ลูกค้านั้นได้รับการบริการที่ drop ลงเนี่ยพวกเรายอมไม่ได้เพราะเราถือว่าลูกค้าเป็นที่หนึ่งใช่ไหมครับ ลูกค้าต้องมาก่อนแต่ถ้าลูกค้ามาก่อนแต่พอทำงานไม่ไหวมันก็ไปไม่ได้ และพอเรารวมตัวนี้สิ่งที่เรารวมตัวเรียกร้องนั้นทางฝ่ายบริหารก็ได้ตอบสนองมาแล้วณวันนี้นะครับผมเชื่อนะครับผมเชื่อเชื่อในกำลังของพวกเราทุกคนและวันนี้ก็คงเรียกว่าทางฝ่ายทางฝ่ายผู้ใหญ่ก็คงใกล้จบลงแล้วนะครับผมฐานะ พนักงาน ผมเป็นพนักงานคนหนึ่งนะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็รู้สึกชื่นใจ ที่เห็นพลังของลูก